สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับ เกม อะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมแหละผมไม่รู้ชื่อครับ วันนี้ผมก็จะมาให้สำรวจ map นะ แต่พูดถึง สำหรับผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วครับเนี่ย ดูดิ ในโลกแฟนตาซีนี่นะ บรรยากาศก็สวยดีครับใบไม้ ใช้ได้อันนี้ประตูฝึกครับใครอยากลองเล่นสายแล้วก็เล่นๆก็ลองมาฝึกกับบอทได้ <laughs> ก็งั้นแหละครับ เทพทูเนาะนี่ อันนี้บ่ออะไรก็ไม่รู้ครับไม่รู้คืออะไร อันนี้กองคลังอ่ะ น่าจะเป็นที่ฝากเงินแหละครับ เอาจริงนะผมก็ไม่รู้หรอกว่านี้คืออะไร ทุกอย่างเลยอะ แต่พอดูแล้วนี้อาจจะตีบวกก็ได้เนี่ย อาจจะตีบวกก็ได้เนี่ยอันเนี้ย อาจจะใช่ อันนี้ไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้กับมันทุกอย่างอ่ะผมอ่ะ อันนี้เข้าไม่ได้นะ เธอสวยดีนะ part ที่แล้วก็จบตรงนี้นี่หว่าลืม สวยครับทุกอย่างสวย อะไรสวยสวยไปหมด งั้นเดี๋ยวลองเข้าไปนู้นแล้วกันเห็นคนเข้าไปอยู่ผมก็เคยเข้าไปหลายครั้งแล้วแหละ เข้าไป เป็นห้องสมุด ไม่มีอะไรให้คลิก แค่ให้นั่งทำสมาธิเฉยๆกระโดดลงหน้าต่างไม่ได้ อย่างนี้นะเป็นต้น ก็ ภาพสวยครับ ใช้ได้ ภาพสวยโลกแฟนตาซีใครดูอนิเมะมาเยอะก็ เล่นเกมนี้ก็ได้ นะ ดาบโล่สีทองโอ้ แม่ชุดอัศวินมาเลยคนนี้ ใช้ได้ครับ แต่ต้องเทพทูสักหน่อย เทพทูแต่งตัวสวยๆได้แน่นอนแค่คุณมีตังค์เท่แค่นั้นแค่คุณมี กระตังนะ ไอ้ข้างหน้าชื่อของผมเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็คือแรงครับแรงในการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม บอท2คน1ยกเว้นแรงสูงกว่านี้หรือเปล่าแรงไหนนอ สีเปล่า สี จากแรงไหนครับแรงนี้หรือแรงนู้น อ่ะหาห้องเจอ ไปเล่นเลยดีกว่าไม่รอช้ารับชมกันเลย
All right, I'm ready.
แต่ไม่ต้องห่วงครับนี่คนสอนคอมโบผมมาแล้ว ถึงผมจะทำไม่ได้ก็ตามทีครับ คนคนไหน โอ้ยนี่ครับคน ใช่คนป่ะเนี่ยคนคนนี้ คนนี้ คนแน่เหรอ คนนี้ ไม่ใช่ โอ้โอ้โดนครับ เฮ้ยเจอบอท เจอบอทของเขาครับ โอ้โหแค่กระโดดใส่บอทยังไม่โดนเลยครับ เปลี่ยนสิ เดี๋ยวผมหาคนก่อน
Not bad.
ตีบอทยังไม่อยากจะโดนให้เลยครับ เอาอยู่ไหนแล้ววะ มีคนสอนคอมโบผมมาครับแต่ผมจำไม่ได้เลย โอ้โห บอทเล่นเก่งมากอ่ะ คนฝั่งเขาก็เล่นเก่งครับ ถ้าเขาไม่เจอบอทลุมแบบผมอ่ะ เขาโดนบอทลุมครับเลยเขาคอมโบไม่ค่อยได้ เฮ้ย คอมโบไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็เขาบอกให้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยหมา เดี๋ยว ยังไม่ได้สลับ นินจาคอมโบง่ายดี แต่ว่า โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เอาบอทก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย เจอบอทขวางครับ ต้องเอาบอทก่อนครับเพราะบอทลุมเก่งๆ จะกดชิปสิ เขาบอกว่าให้กดเดินหน้า2ทีทุกสายก็จะเป็นแบบกันครับ จะงัดขึ้น เขาสอนผมมาอย่างนั้น โดนโดนโดน โดนทุกจุด
Again.
บอททีมผมติดบั๊กครับ บอททีมผมติดบั๊กอยู่ตรงนู้น บอทเก่งโคตร ซับกันดีโคตรอะบอท
You just wait and see. Let's go.
คือ โอ้โห เสยครับ โดนแล้ว โดน
You just wait and see.
บอทเขาซับกันดีมากเลยบอทอะ เฮ้ยกระโดดพลาด
Not bad.
8 เท่าครับ โอ้ยโอ้ย9แล้ว ไม่ไหวจริงๆครับ
I'm back.
บอททีมผมติดบั๊กอีกแล้วครับ ผมว่าผมแพ้แง่เลย อุ้ย บอทเขาไม่อยากให้ผมไปยุ่งอ่ะ ดูดิ บอทซับดีมากเลยอะ
Bad.
ตัดทีมผมติดบั๊กอยู่ดูแล้ว เกมบั๊ก ดู แพ้แล้วครับผมอะ บอทติดบั๊ก เกอ บอทติดบั๊ก ภาษาเขาสอน combo ผมมาแล้วแท้ๆกดเดินหน้างัดขึ้นแล้วก็พุ่งไปแล้วกด skill ครับแล้วก็สลับให้เป็นอีกสายหนึ่งแล้วก็ใช้ skill คือเลือดเขาจะหมดไวมากเลยครับ แต่ผมทำไม่ได้อะ เอาไว้ดูภายหลังแล้วกัน อาจผมจะมาแก้มือ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย